สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มทางด้านของเนซึโกะแล้วก็เอ่อ skin ของเนซึโกะไปด้วยในตัวเลยแล้วกันนะแล้วก็อัพขึ้นหนึ่งดาวลุงนะมาเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าจะเดือดจะเกลือขนาดไหนนะสำหรับทางด้านของเนซึโกะร่างอสูรนะเป็นตัว meta ตลอดกาลสำหรับตอนนี้นะโอเคอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเคมาอ่ะก่อนจะไปชมคลิปเดี๋ยวผมขอฝากอีกนิดนึง อันเนี้ยผมใช้เป็นโปรแกรม แอล ดี Player เวอร์ชันอ่าเวอร์ชันใหม่ น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่สุดเวอร์ชันเก้านะ ซึ่งอันคลิปเมื่อวานอ่ะผมใช้เป็นเวอร์ชันสี่ แล้วก็อ่าถ้าคนดูเนี่ยถ้าดูของเวอร์ชันนี้อยู่เนี่ยก็คือคลิปปัจจุบันเนี่ยถ้ามันกระตุกหรือว่าแบบอ่าแปลกไปจากคลิปก่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะได้ไปปรับอ่าปรับคุณภาพของของของโปรแกรมอ่าประมาณนี้เพราะว่าเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่สุดนะแล้วก็อ่าหลังจากที่มาลองใช้เวอร์ชันอันใหม่เนี่ยผมมาดูเป็นทางด้านของอันเนี้ย นี่อันเนี้ยจากคลิปเมื่อวานที่เรามาดูกันจากที่เราตีอ่ะแล้วมันอ่ามันมันเหมือนเหมือนภาพมันค้างอะไรเนี่ยอ่ะผมมาใช้เวอร์ชันเนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถดูได้แบบจนจบปกติก็คือไม่มีค้างเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าอ่ะเวอร์ชันเนี้ยอาจจะดีกว่า แต่ว่าก็ถือว่าฝากไว้ให้คนดูดูหน่อยแล้วกันนะว่ามันอ่ามันแปลกจากแปลกกว่าแปลกเขาเรียกว่าอะไรแปลกกว่าคลิปก่อนๆไหมนะเพราะว่าคลิปก่อนๆจะเป็นเวอร์ชันเก่านะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่โอเคอ่ะประมาณนี้มาก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเป็นทางด้านของเนซึโกะนะนี่ก็เอ่อเดี๋ยวจะสุ่มสัก เอาเอาสักสองตัวแล้วกันนะเอาให้ได้สักสองตัวแต่ว่าในคลิปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงสองตัวเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีเวลาอีกสองอันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะสุ่มไม่ครบสักหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครั้งหรือไม่อาจจะสุ่มเป็นอ่าอาจจะสุ่มหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งแล้วกันเดี๋ยวเศษที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแลกเป็นทางด้านของอันนี้นะนี่ ก็คือมีแบบค่อนข้างเยอะมากนะเพราะฉะนั้นแล้วมาถลุงใช้อันนี้บ้างนะเดี๋ยวจะไปสุ่มอันนั้นอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเพชรเราต้องเก็บไว้ด้วยอ่ะมา เริ่มจากการสุ่มไปก่อนสิบครั้งโอเคซาบิโตะเกลือเกลือ มา อ่าโอเคเดี๋ยวเรามานับแค่ เอส เอส อาร์ ดีกว่ามา <laughs> โอเคอันนี้สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หมดเกลี้ยงละสำหรับตั๋วเติม โอเคอ่าหกสิบ โอ้ได้ลุยก็ไหนนะเอาจริงอยากได้ตัวละครธาตุไฟอ่ะ อ่า เอ้ยเราเราโดนไปกี่ครั้งละอีกแปดครั้งโอเครอบนี้รอบการันตีมา โอ้ บอกเลยนะว่าเรงโงคุเนี่ยมีแบบเป็นโหลมากนะมีแบบมีเยอะเกินอ่ะ <laughs> มีเยอะเกินมากนะโอเคอ่ะอีกสี่สิบครั้งนะโอ้มาแบบรวดเร็วมากจัดไป ปั๊บ โอเคสิบ ยี่สิบ สามสิบโอ้ โอ้โห เฮ้ย ตัวละครนอก rate ที่แบบว่าดี ค่อนข้างดีพอสมควรเนี่ย เอาจริงตัวละครใน rate เนี่ย สามตัวตัวละครใน rate เนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ อันนี้พวกเนี้ย ศูนย์จุดสี่ นะ ชิโนบุ ศูนย์จุดสาม ดันออกนะ เออ แล้วก็ถือว่าออกมาเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะ เพราะเรา เพราะเราใช้งานด้วยเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้าง อ่ะ โอเค ถือว่า ถือว่าเหมือนว่าเรากดไปแบบกี่หมื่นเนี่ย กดไปสามหมื่นเพื่อชิโนบุเลยเนี่ย เอ็นมุกอันนี้ โอเค อ่ะ สรุปแล้วคือเราได้การันตีเป็นทางด้านของเรงโงคุ แล้วก็ได้ตัวละครนอก rate เป็นทางด้านของชิโนบุนะ ก็ถือว่า อ่ะ ถือว่า ได้อยู่ <laughs> เราบอกว่าถือว่าได้อยู่แล้วกันนะ ถือว่าได้อยู่ อ่ะ มา อ่า ถัดไปจะเป็นทางด้านของ skin มา เดี๋ยวเราไปแบบรวดเร็วนะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นทางด้านของ skin เนซึโกะนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเดือดเดือดเจ็ดครั้งหรือเปล่า มาหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ ขออนุญาตก่อน แป๊บหนึ่งสองสามปั๊บ อ้าว โอเค ผมว่ามันน่าจะรอบเจ็ดนี่แหละ มันน้อยมากเลยนะ ที่จะแบบจะมาก่อนเนี่ย โอเค สอง สาม เห็นไหม มาฝั่งนี้หมดเรียบร้อย สี่ มารอบที่ห้า รอบที่หก มารอบที่เจ็ด skin โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน เสร็จปุ๊บ อันเนี้ย มันจะมีทางด้านของ skin อีกตัวหนึ่งเนาะ อ่า ทางด้านของ skin ไอ้นั่นน่ะ อ่า มิสซิริ อ่ะ อันเนี้ยผมไปถามคุณ อ่า คุณ Too Easy Man มาแล้วนะ เขาบอกว่าของเขาก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกัน ก็คือถ้าแบบ ถ้าสมมุติเราอาจจะเอา เอ่อ ทางด้านของ skin มิสซิริ เราอาจจะต้องเหมา เราอาจจะต้องเหมา เหมาหน้ากระดานอันนี้ก่อนหรือเปล่า หรือไม่ก็มันอาจจะมีวิธีอีกแบบนึง หรือไม่ก็ เอ่อ กิจกรรมเนี้ยสามารถเอาได้แค่ อ่า skin เดียวหรือเปล่านะ ก็ เดี๋ยวส่วนตัว skin ของมิสซิริเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ทีหลังละกัน ตอนนี้เราเอาเป็นทางด้านของ skin เนซึโกะไปก่อนนะ แล้วก็อย่างของมิสซิริเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังๆเลยนะ เพราะว่าถ้าจะให้ลองแบบ test มาเหมาหมดนี่ก็น่าจะค่อนข้างเกินตัวไปหน่อย แล้วก็นี่คือเรายังมีเหลือเศษอีกสิบอันเนี่ยก็ ปล่อยปล่อยเซอร์ไป ตอนแรกผมกะว่าแบบว่ามันจะสุ่มไม่ได้ก็คือเราเติมอันนี้เพิ่มไปอันนึงนี่ก็คือรีบไปแหละอะง่ายๆก็คือรีบ เพราะฉะนั้นแล้วมาทำคลิปนั่นแหละก็เลยรีบมา โอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าเจ็บพอสมควรนะ <laughs> โอเคอ่ะ อ่า อันนี้แรนดอม ดาบแท้งของอสูร อันนี้น่าจะยังไม่มีนะ ปั๊บ ตอนนี้เรามีเนซึโกะอยู่หนึ่งตัว สองตัว เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจากการันตีนั้นเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ เพราะเดี๋ยวต้องทำดาวเยอะกว่านั้นอยู่ละ สองตัวเราต้องการทั้งหมดแปดตัวขาดหกตัว โอเค มา ขาดหกตัว เอาไปเลยหกตัวเน้นๆ เนซึโกะ มา ดูก่อน ของอัพแบบไม่น่าจะพออยู่แล้วนะ ไม่น่าจะพอหรอก เดี๋ยวเราค่อยมารีตัวละครบางตัว จัดไปสำหรับน้องเนซึโกะ มาลอง skin สักนิดนึง โอเค สาม ป้าก็ให้ นี่เอาใส่ไปเลย โอเค ขาดสี่ตัว เดี๋ยววันนี้ตัวละครที่เราจะมาเรียเป็นตัวไหนดี อ่า ส่วนตัวผมจากที่ผมไปดูของหลายๆคนมา เราอาจจะต้องรีทางด้านของเรงโงคุเนาะ อืม มาเดี๋ยวเรารีเรงโงคุออกดีกว่า ปั๊บ อ่า เราอาจจะต้องรี นี่เรงโงคุป่ะ ปั๊บ เสร็จปุ๊บ เราจะรีเป็นทางด้านของ เอา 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 รีเนซึโกะดีกว่า ปั๊บ โอเคมา เดี๋ยวเรามาทำการอัพกันต่อ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะ ผมลืมคำนวณเหมือนกันว่ามันต้องใช้อะไร สามสี่ อาจจะต้องรีเพิ่มนะ สามสี่ เอ่อ ใช้หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเนซึโกะล่างนี้ไปด้วย ปั๊บ แล้วก็สี่ดาวทันจิโร่ไปด้วย แล้วก็นี่หกตัว เอาเรงโงคุไปเลยนะ เพราะเรงโงคุผมมีแบบเยอะมาก สาม สี่ ห้า หก เรงโงคุเราแบบมีเยอะแบบเยอะมหาศาลมากนะบอกไว้เลย โอเค อ่ะ แล้วก็อีกแปดตัว เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเรามาสุ่ม อ่า สุ่มอันนี้เพิ่มก่อนดีกว่านะ มีอยู่ร้อยกว่าๆนี่ สุ่มไปหมดเลย โอเค เอ้ย ได้ ได้พอดีเลย เอส อาร์ ตัวหนึ่ง คลิปวันนี้คือสุ่มแหลกลานมากนะ ถือว่ามาผานของแล้วกัน โอเค มา อย่างนี้สุ่มอีก มาคุโมะไม่ได้อยากได้เลย โอเค เกนยะได้อยู่ ซาบิโตะเฉยๆ โอเค เนซึโกะเอามากินได้ อ่า เกนยะมา อิโนสุเกะ อิโนสุเกะ อ่า เซนิสึ โอเค เซนหลับ รุย มาคุโมะสองตัว มาคุโมะ โอ้ เราจะได้ตัวมากี่ตัวนี้ เหมือนจะได้มานิดเดียวเอง โอเค เนซึโกะมา มา ไม่แน่ใจว่าอัพได้ต่อหรือเปล่านะ หรือเราจะต้องรีเรงโงคุร่างนี้ไปอีกทีหนึ่ง แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะเดี๋ยวผมต้องมาอัพ อ่า ทางด้านของเรงโงคุอีกทีหนึ่ง เอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาอัพทีหลังก็ได้เนาะ เรงโงคุไม่น่าจะยากหรอก เดี๋ยวเรามารีเรงโงคุก่อนดีกว่า มา เพราะยังไงตัวก็ต้องใช้อยู่แล้วนะ เนซึโกะน่าจะเก่งกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวเรงโงคุเดี๋ยวค่อยมาปั้นทีหลัง จัดไป เก้าดาวฟ้า อ่า กับเก้าดาว เก้าดาวลุยไม่อยากใช้อ่ะ โอ้ ขาดหนึ่งอันแฮะ อืม ทันจิโร่ เดี๋ยวนะ ทันจิโร่ ทันล่างนี้เรา อ่ะ รีไป อัน ไอหินนี้ไม่พออ่ะ แย่ละ นี่ต้องใช้สามอัน จะมีเรงโงคุอ่ะ รีได้ แต่ว่าตัวก็ไม่พออยู่ต้องใช้สี่ดาว เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่ามันพอหรือเปล่านะ สี่ดาวธาตุไฟไม่มี อันนี้สี่ดาวปกติ สี่ดาวธาตุไฟ เอ่อ จากอันนี้สี่ไปห้า จากห้ามันต้องใช้ดาวอะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตาม เอารีตามตัวที่ผมอยากทำตอนแรกนะ ตัวที่ผมอยากทำตอนแรกเลยก็คือจะเป็นทางด้านของเรงโงคุ ผมจะรีให้ ผมจะรีตัว support กับตัวแท้งอย่างชิโนบุกับเรงโงคุอ่ะ ให้เหลือแค่หนึ่งดาวลุงเท่านั้น แล้วผมจะเอาทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยไปอัพเป็นทางด้านของ เอ่อ พวกตัว damage ให้ขึ้นเป็นดาวลุงด้วย เพราะว่าในความคิดผมนะก็คือตัวแท้งอ่ะต่อให้มันแท้งดีก็จริง แต่ว่าถ้า damage เราไม่พอมันก็ไม่ชนะ อ่า นี่คือในความคิดผมนะ เนี่ยคือผมกะจะรีตั้งแต่แรกเลยแหละ ไอ้พวกเนี้ย อ่ะ แต่ว่านั่นแหละ จะไป เอ่อ อันนี้ หืม เดี๋ยวนะ ฮะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้รีเหรอ เมื่อกี้ผมรีอะไรไป ผมไม่ได้รีนี่เหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมรีอะไรไปวะ เอ่อ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง รีเซ็ต อันนี้ให้เป็นอันนี้ หึ ทำไมตัวนู้นมันไม่ต้องใช้ อ๋อ มันรีแค่เลเวลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้มันแปลกๆวะ เอ๊ะ ผม ผมเบลอร์ ผมหลอนอะไรไปเองนี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ ไหนๆอันนั้นก็ไม่ได้ละ ช่าง ช่างมันไป มา อันนี้ รู้สึกจะเบลอๆนะช่วงนี้ สองสาม มาอันนี้ดาว อ่า โป่งเข้าไป เอ่อ อันนี้ทันไฟขออนุญาต แดกไปเลยแล้วกัน อันนี้ผมกินทามายุไปเลยนะ ทามายุเนี่ยมีค่อนข้างเยอะพอสมควร เดี๋ยวนะผมไปกินอันอื่นดีไหมเนี่ย อืม สีเขียวตัวอื่น ผมกินเส้นหลับดีกว่าวะ เอ้ยช่างมันเถอะเรา เอ้ยเริ่มจะสับสนกับชีวิตตัวเองละ มา โอเค ต่อไปเก้าดาวขาดตัวเดียว เอาเป็น ยังไงก็ต้องเอาเป็นธาตุอื่นไปกินน่ะ ผมไม่อยากกินอสูรน่ะ อสูรมันเอาไปอัพตัวอื่นได้ ถึงว่าล่ะตัวอสูรเราหายไปไหนนะ ตัวอื่นเรากินไปหมดนี่เอง โอเค หนึ่งดาวลุง เอาเซนกินเซนแล้วกัน เซนแม่งมีเยอะมาก มีก็ไม่ได้ใช้ เรียบร้อยเป็นทางด้านของเนซึโกะหนึ่งดาวลุงนั่นเองนะ นี่ ทุลักทุเลมาก <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วนะ ทางด้านของเนซึโกะนะ ก็ถือว่าผ่านทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะพอสมควร มา อัพเลเวล อัพเลเวล สองแปดสี่ นี่ ถือว่าผ่านทรัพยากรไปเยอะพอสมควรนะ แต่เอาจริงๆอ่ะเราควรจะรีทางด้านของ เอ๊ะ หรือว่าเมื่อกี้ผมรีเรงโงคุไปใช่ปะผมอาจจะกดผิดตลอด ตอนแรกผมกะจะรีตัวเนี้ย ผมดันไปรีตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ดาวตอนแรกมันเหลือสี่ดาวหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปได้ดูก่อนอีกทีนึง อ่ะ อย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยวผมจะรีทางด้านของชิโนบุเนี่ยให้เหลือหนึ่งดาวลุง แล้วก็เรงโงคุแท้งเนี่ยให้เหลือหนึ่งดาวลุง แล้วก็เอาทรัพยากรเนี่ยมาปั้นพวกตัว damage จะดีกว่า เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าในทีมที่เรา เอ่อ เราลงเราสู้เนี่ย ต่อให้แท้งกับ sup เราดีเนี่ย แต่ถ้า damage เราไม่ถึงเนี่ย มันก็ไม่สามารถชนะได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเอาทรัพยากรไปอัพพวกตัว damage ให้มันสุดๆอ่ะ น่าจะถือว่าดีที่สุด อืม ประมาณนี้ มา นี่น้องเน โอ้ ส่วนพวกเคนโดอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวรอ เอ่อ เดี๋ยวรอทำคลิปแยกของเนซึโกะมาอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าน้องเนเราควรจะอัพ อะไรดี ควรจะใส่อะไรดีนะ เดี๋ยวผมขอ เวลาไปทำก่อนอาจจะสัก อาจสักวันหนึ่งสองวันหรืออาจจะพรุ่งนี้เราอาจจะมาทำอ่าทำการรีวิวทางด้านของเนซึโกะนั่นเองนะนี่เดือดเดือดมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ดูอันคลิปของเมื่อวานก่อนนะที่เอ่อที่ผมชอบมากเลยนะ จะเป็นอันนี้ ที่มีคนบอกนะว่าอาคาสะหนึ่งเก็บห้าโคตรเดือดนะ เอ่อผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่อันไหนวะนี่นี่อันนี้อันนี้ เนี่ยใครที่แบบว่าไม่คิดจะปั้นอาคาสะนะคุณดูคลิปนี้ไว้นี่คุณคอยดูแมตช์นี้ไว้ เดี๋ยวจะรู้นะอาคาสะหนึ่งเก็บห้าจะเป็นยังไง ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยพอมาเป็นเวอร์ชันเก้าเนี่ย อันเนี้ยผมสามารถดูได้จนจบแมตช์เลย มันไม่เหมือนกับเวอร์ชันอ่าเวอร์ชันสี่อันคลิปเมื่อวานที่แบบว่าพอดูถึงช่วงนึงเสร็จปุ๊บมันกระตุกเนาะ ต่อยมาเจ็ดแสนชิวๆ อาคาสะเราคงจะแบบว่านี่ต่อยหรือสกินเนี่ยเจ็ดแสนเนี่ยนี่ของจริงนี่นี่ล้านกว่านี่แทงหายนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยต่อยแบบซัดทีเดียวแทงหายอะคือแบบสุดจัดมากอ่ะเมื่อกี้คือเก็บไปหนึ่งแล้วนะ เนี่ย จากตอนเนี่ยเห็นเห็นอย่างเงี้ยโอกาสชนะมันถือว่าค่อนข้างน้อยมากเลยนะจากจากในความคิดผมนะคือแบบทีมศัตรูเนี่ยมีตัว meta ถึงสามตัวนะกียูชุดวอร์มอากาสะแล้วก็ทางด้านของชิโนบุคือแบบมันเป็นตัว meta สามตัวเลยเว้ยคือแบบโอกาสแพ้นี่แบบว่า ถ้าในความคิดผมนะถ้าเจอแบบนี้นะผมว่าโอกาสแพ้นี่คือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ก็คือแบบโอกาสชนะเนี่ยน้อยมากแต่ว่าแมตช์เนี่ยมัน จะบอกว่าอาคาสะผมอัดไปค่อนข้างเยอะ ก็ถือก็ถือว่าได้เหมือนกัน <laughs> อ่านี่ต่อยแล้วล่วงไปหนึ่งต่อยทีนึงก็เกือบล่วงไปอีก ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วอากาศะเราเนี่ยโดนยิ่งโดนตีเยอะเนี่ยอ่าเขาเรียกว่า stack เขาเรียกว่าอะไร passive ความโกรธเนี่ยมันจะยิ่งเยอะขึ้นนะก็คือ เมื่อเราโดนตีเนี่ยมันจะได้ stack อ่าเอฟเฟกของมันเนาะไอเอฟเฟกอ่า fury ก็คือไม่โดนตีหนึ่งที attack จะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนี่และนี่คือโชคดีตรงที่ว่าเราไม่โดน ซี ซี ไม่โดนอะไรเลยนะนี่แล้วก็ซัดหน้าเข้าไปสามตัวปับหายไปหนึ่ง มาซัดหน้าเข้าไปอีกปุ๊บปับหายไปอีกหนึ่งเป็นไงอันนี้กียูตายเกิดมาใหม่ ไอ้จังหวะเนี้ยตอนผมมาย้อนดูคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยแบบนี้คือกูชนะได้ด้วยเหรอ <laughs> อันนี้คือแบบงงมากนะ ชนะมาแบบงงๆมากอ่ะ นี่โดนตีเข้าไปแล้วก็ซัดหน้าเข้าไปแตกไปอีกหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยต่อให้ศัตรูเหลือแค่ชิโนบุก็ไม่ใช่ว่าสบายใจนะ ถ้าแบบว่ามันมีแบบดูสดอ่ะ เออ นะชนะอ่ะเนี่ยตายเกิดมาอีกรอบนึง ไม่รู้จะตายเกิดเลยจากไหนนะทีมฝั่งนู้น ต่อยต่อยตายนี่แล้วดู damage ที่อากาศะทำไปนะสิบล้าน damage อากาศะทำไปสิบล้านเจ็ดแสนกว่าๆ heal มาสองล้านสองแล้วก็โดน damage ไปสี่ล้านสี่นะ damage โดนไปสี่ล้านสี่คือแบบเยอะมากทั้งทีมผมเนี่ยเนี่ยอีกสี่ตัวละครที่เหลือเนี่ยโดนไปเนี่ยยังยังรวมๆแล้วเท่าอากาศะหรือเปล่าเนี่ยประมาณสามประมาณสี่ล้านกว่าๆนะอากาศะตัวเดียวนี่คือแบบโดนทุกอย่างจริงๆนะ อากาศะกับกิยูฝั่งเขาก็ใช่ว่าอ่อนๆนะดูดิหนึ่งดาวลุงสองดาวลุงเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบสองนะนี่หนึ่งดาวลุงสองดาวลุงเนี่ยแล้วดูดิ damage สามล้านกว่า damage เกือบสี่ล้านอ่าชิโนบุอีกล้านห้าฮิวมาอย่างสองล้านเจ็ดอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ เฮ้ยแต่ว่าแบบมันฟุกชนะได้นะ สุดจัดมากบอกเลยว่าเป็นตัว end game สุดๆนะสำหรับทางด้านของอาคาสะนะใครที่จะไม่ปั้นนะกรุณาคิดดีๆนะทางด้านของอาคาสะเนี่ยเจ๋งสุดๆโอเคอ่ะคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวขอไปซุ่มปั้นทางด้านของเนซึโกะก่อนแล้วกันนะสัก หนึ่งถึงสอง วันเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวทางด้านของเนซึโกะหนึ่งดาวลุงพลังน่าจะถึงล้านอยู่นะถ้าไม่ถึงล้านก็น่าจะใกล้เคียงประมาณนั้นเพราะว่าพวกของเอ่อ comma damage พวกอะไรพวกนี้อาจจะต้องเอาไปให้ตัวแบกเพราะเนซึโกะเนี่ยเราจะมาดูกันทางด้านของจุดเด่นของมันนั่นเองนะมาโอเคอ่ะก่อนจะอ่าก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel น่าจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคอ่ะก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม